สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้านาถนำเสนอนะคะ รีวิวธนบัตรแบบ 8 ค่ะ ธนบัตรแบบ 8 นะคะ ด้านหน้าของธนบัตรนะคะ ได้เชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลนะคะ ภาพเมื่อทรงพระเยาว์ค่ะ เป็นภาพพระประธานด้านหน้าของธนบัตรค่ะ ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังของธนบัตรแบบ 8 ค่ะ เป็นภาพ รัฐธรรมนูญค่ะ ประดิษฐานเหนือพานแว่นฟ้าค่ะ มี 5 ชนิดราคาด้วยกันนะคะ 5 ชนิดราคาได้แก่ 1 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท และ 100 บาทนะคะ ภาพที่เห็นนี่ที่ป้านาโชว์เห็นนี่คือ ชนิดราคา 5 บาทนะคะ ประกาศออกใช้เมื่อปี 2489 ค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว